สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ หรือว่าไมโครโฟน wireless นะครับ แบบพกพานะครับ มีทั้ง USB Type C นะครับ แล้วก็ Lightning ของ iPhone นะครับผมมีทั้ง 2 แบบแต่คนละราคานะครับ Type C จะอยู่ที่ 459 บาทนะครับ Lightning จะอยู่ที่ 479 บาทนะครับ อันนี้ผมซื้อตัว Type C มานะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ มาเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ส่งมาจากจีนนะครับผมไม่ใช่สินค้าในประเทศไทยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้กล่องข้างในนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีการห่อหุ้มพลาสติกอะไรมานะครับผมตัวหนังสือก็จะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ Wireless Microphone นะครับ อันนี้ข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งเป็น Type C มานะครับ รายละเอียดสเปคนะครับผม อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องสเปครายละเอียดมากนะครับ เพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเค มาดูข้างในนะครับผมก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีตัว นี่นะครับ ตัวไมโครโฟน อันนี้ติดปกเสื้อนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นตัวที่เสียบกับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์หรือว่าไอตัวรับสัญญาณจากไอตัวนี้นะ อะไรอีกเนี่ย อ๋อกระดาษเฉยๆรองไว้ แล้วก็จะมีกล่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย น่าจะเป็นสายเสียบสายชาร์จนะ ผมว่านะ จากรูปหน้ากล่อง ไม่มีแหละ ข้างในก็จะมีแค่สายชาร์จตัวเดียวนะครับ เป็น Type A to Type C นะครับ เดี๋ยวมาดูสายชาร์จนะครับว่าจะมีความยาวแค่ไหน แต่ที่ดูแล้วก็ไม่น่ายาว ป๊าบ2 กิโลเมตร ก็ไม่ถึงใบบรรทัดนะครับ น่าจะประมาณสัก 20 เซนประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดใครมีอะแดปเตอร์เสียบโทรศัพท์ก็เอาไปจิ้มได้เลยนะ ก็ใช้ไม่ยากนะครับ แต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าตัวโทรศัพท์ที่บ้านผมมันก็มีหัว Type C อยู่แล้วก็คงไม่ได้ใช้อันนี้ ก็คงได้เป็นสายสำรองเอาไว้เก็บไว้ในกลุ่ม ข้างในไม่มีคู่มืออะไรเลยไง อ๋อ มีอยู่นี่เราก็ไปว่าเขา นี่นะครับ มีคู่มือเราก็น่าจะได้อ่านแหละ แต่ว่าจะอ่านรู้เรื่องหรือเปล่าแค่นั้นแหละ คู่มือยาว 3 กิโลเมตร ตั้งแต่เหนือจดใต้ ไอตัวเนี้ยต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่ต้องชาร์จหรอก เพราะตัวเนี้ยมันจะติดกับตูดโทรศัพท์นะครับ มันจะชาร์จไปในตัวเลย แล้วก็ถ้าเกิดตัวเนี้ยเสียบไว้อยู่นะครับ ตัวนี้มันก็เสียบสายชาร์จได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้ยาวๆนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยน่าจะต้องเสียบสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบสายชาร์จว่ามันจะขึ้นยังไง ป้ามมันจะขึ้นแดงๆประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดมันเต็มแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมันเต็มแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันเต็มอีกทีนะครับ อันนี้หลังจากที่ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ตัวไฟ จากสีแดงมันก็จะดับไปนะครับ มันจะไม่ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ที่แรกผมนึกว่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียว มันดับไปเลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับโทรศัพท์ดูนะครับ ไอตัวนี้จากเมื่อกี้ที่ผมไปลองใช้นะครับ เอาไปเสียบ iPad นี่เสียงมันไม่เข้านะครับผม แต่ว่าเสียบโทรศัพท์ของ Android ตัวนี้ที่เป็น Type C เหมือนกันนะครับ มันเสียงมันเข้านะครับ แต่ต้องดูที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้ ก็ดูที่โทรศัพท์ว่ามันรองรับหรือเปล่านะครับ ส่วนมากมันจะรองรับกับโทรศัพท์มีเฉพาะ Type C นะ ไม่มีหูฟัง 3.5 นะ เมื่อกี้ไปเสียบโทรศัพท์ตัวที่มีหูฟัง 3.5 เนี่ยเสียบไปแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ฟาวเลย แต่ว่าเสียบโทรศัพท์ที่มันเป็นหูฟัง Type C อย่างเดียวเนี่ยไม่มีแจ็ค 3.5 เนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าบางรุ่นมันรองรับหรือเปล่านะครับ ต้องดูที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็วิธีการใช้ไม่ยากนะครับ ตัวภาครับตรงนี้มันจะมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเสียบตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นสีแดงๆนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะมีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเสียบสายชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียบไอ้ตัวนี้นะ ผมจะลองเสียบนะครับ วิธีการใช้ก็คือเสียบไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบไปกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ อันนี้ก็เข้ากล้องไปนะ ก็เอาตัวภาครับนะครับ เสียบกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ป้าบ แล้วก็ไฟสถานะตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นชัดหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เชื่อมต่อมันจะกระพริบนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็คือว่ากดไอ้ตัวนี้นะครับ กดไป1ทีนะครับ ป้าม ไอ้ตัวนี้ตัวภาคปล่อยสัญญาณเนี่ยไอ้ตัวปล่อยสัญญาณเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวนะครับไอ้ตัวนี้สีแดงเนี่ยมันจะไม่กระพริบนะครับ มันจะขึ้นคาไว้ตลอดเลยนะครับ การใช้ก็ไม่ยากนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็กดถ่ายได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะยกเลิกการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ กดไอ้ปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ไอ้ไฟสถานะตรงนี้มันจะดับนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จากที่ลองใช้เสียงก็โอเคประมาณหนึ่งนะครับ การเก็บเสียงอะไรพวกนี้ก็เพื่อนๆก็ลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นวิดีโอแล้วก็เดิน vlog ดูนะครับ แล้วก็อาจจะตั้งเป็นกล้องไว้แล้วก็เดินพูดไกลๆนะครับ ดูว่ามันจะรับสัญญาณได้ระยะประมาณเท่าไหร่นะครับผม
ฮัลโหลนะครับ อันนี้ต่อไมค์ wireless เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไกลหรือเปล่านะครับ อันนี้ประมาณกี่เมตรวะ อันนี้ระยะประมาณ1เมตรนะครับ อันนี้ระยะประมาณ2เมตร อันนี้ประมาณ3เมตร 3เมตรกว่าๆอันนี้ ประมาณ4เมตรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ประมาณ5เมตรนะครับ อันนี้5เมตรนะครับ อันนี้ประมาณ6เมตร6เมตร7 8 9นะครับ อันนี้ประมาณ9เมตรนะครับดูว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมใกล้ปากไปหน่อยเดี๋ยวจะติดปกเสื้อนะครับ อันนี้เป็นการติดปกเสื้อนะครับอันนี้อยู่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับผม แล้วก็หน้าถนนมันจะมีเสียงรถวิ่งนะครับดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดหรือเปล่าแล้วก็การเก็บเสียงนะครับจากภายนอกนะครับ เสียงมันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้โทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายเป็นตัวMi 8 Lite นะครับของ Xiaomi นะครับผม โอเคนะครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอขึ้นไปบนถนนนะครับ อันนี้ข้างขวานี่จะมีชาวบ้านเขาเปิดเพลงอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ อันนี้หน้าถนน รถมาแล้ว โอ้ย รถผ่านไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเก็บเสียงได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ขึ้นไปบนถนน ดูว่ารถเยอะๆจะเป็นยังไงนะครับ รถมาแล้วรถมาแล้ว แวม <laughs> นะครับ ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะ โอเคพอแค่นี้ก่อน เพื่อนๆก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเดิน เข้า ตามป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านผมนะครับก็เป็นป่ารกทึบนิดนึงนะครับ มาดูนะครับว่าเสียง จะโอเคหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูแนวนอนดูมั่งนะครับผม อันนี้เป็นการ ถ่ายในป่านะครับผม นี่ อันนี้เป็น ช่อง ปักเบ็ดนะครับผมแหวกเอาไว้ปักเบ็ดนะครับ โอ้ อันนี้ข้างหลังตรงนี้เป็นข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นคลองนะครับ อันนี้มีเสียงเด็กอยู่ฝั่งขนูนนะครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า หน่อไม้ ผมตัดออกไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมติดปกเสื้อไว้นะครับ ไม่ใช่ถือไว้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นคลองฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีสะพานเดินข้ามไป
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตัวไมโครโฟนไร้สายตัวเนี้ยที่ซื้อมาจาก Shopee จะโอเคหรือเปล่านะครับ ทีแรกผมก็จะซื้อมาใช้โทรศัพท์ตัวที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ เป็นตัว Redmi 9S นะครับผม แต่ผมลืมไปว่ามันใช้กับไอตัวไมโครโฟน wireless ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันมีแจ็ค 3.5 นะครับ ก็เลยฟาวเลย ทีแรกจะไปเสียบกับตัว iPad นึกว่ามันใช้ได้ เอาพอเวลาเราไปเสียบก็มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฟาวอีกเช่นเดิม ดูไปดูมาคงใช้ไม่ได้ จะมาใช้ตัวนี้ก็ตัวไฟล์วิดีโอมันเก่าแล้วนะครับ ตัวMi 8 Lite ตัวนี้มันเก่าแล้วไฟล์วิดีโอมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ก็คงไม่น่าจะได้ใช้ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะขายไปก่อน ที่แรกผมมีตัว Poco ตัวนั้นอีกตัวนะครับ แต่ว่าผมขายไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน 2-3 วันนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามใน YouTube ใน Facebook และใน TikTok ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย